สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมนะครับ ซึ่งเป็น niche brand คนไทยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ต่อยอดมาจากแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมเคยรีวิวไว้ในช่องผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแบรนด์ที่ผมพูดถึงอยู่เนี่ยนะครับ นั่นก็คือแบรนด์อย่าง Journal นั่นเองนะครับ ซึ่งแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนาะถ้าเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือเขาต่อยอดนะครับมาจากแบรนด์ของ Butterfly Thai Perfume เนาะซึ่งแบรนด์นั้นเนี่ยก็เป็นแบรนด์น้ำหอมที่มี base มาจากน้ำมันมะพร้าวเหมือนกันครับ แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยในตัวแบรนด์ของ Journal เนี่ยก็เป็น base มาจากน้ำมันมะพร้าวเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีความพิเศษก็คือว่าเขาจะมี line ใน line ที่เป็นแอลกอฮอล์ base ด้วยก็คือเป็น line ของ Eau de Toilette นะครับซึ่งก็จะมีบางกลิ่นจะมีบางกลิ่นก็จะไม่มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวเนาะแล้วก็จะมีเครื่องหอมจะมีอย่างอื่นด้วยนะครับ เช่น body mist นะครับ body spray แล้วก็แบบ hand cream อะไรพวกนี้ด้วยจำหน่ายไว้ต้องบอกก่อนว่าทำไมผมถึงแบบสนใจแบรนด์นี้เนาะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่าแบรนด์ Butterfly เนี่ยเขามีแบรนด์อย่างตัว Journal ด้วย แต่ว่าผมได้ไปดูคลิปของพี่จ๊อบมาตินภูนะครับก็เขาได้รีวิวไว้ สอง กลิ่นด้วยกันก็คือกลิ่นอย่าง The Legacy นะครับเป็น Parfum เนาะตัว Parfum เนี่ยก็เป็น base มาจากน้ำมันมะพร้าวเนาะส่วน Eau de Toilette เนี่ยพี่จ๊อบเขาเนี่ยก็ได้รีวิวด้วยก็คือตัวกาแลนกานะครับเป็นแอลกอฮอล์ base อะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ไปดูคลิปของพี่เขาแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบต่อยอดมาจาก Butterfly Thai Perfume ด้วยซึ่งผมชอบ Butterfly Thai Perfume อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าแบบอาจจะแบบไม่ได้ลองทุกกลิ่น ไม่ได้ลองทุกทุกตัวของเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ลองมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มีตัวที่ชอบแล้วก็แบบมีตัวที่ไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวที่ชอบแล้วผมดมครั้งแรกในในในกลิ่นของ Journal เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายคลึงมันมีความทำให้รู้สึกว่าเป็น Butterfly Thai Perfume ที่ up class ขึ้นมาเป็นแบบ up Butterfly Thai Perfume ที่มีคุณภาพขึ้นมา แล้วก็ราคาเนี่ยผมว่ามันสมเหตุสมผลมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกลิ่นอะไรกันบ้างนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะบอกว่าประวัติของเขาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจมาจากตรงไหนนะครับเขาก็มีแรงบันดาลใจนะครับมาจากน้ำอบน้ำปรุงนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นส่วนผสมหลักนะครับในการคัดสรรวัตถุดิบเนาะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวเนี่ยครับยังสามารถลดอาการแพ้แอลกอฮอล์ได้อีกด้วยนะครับ และทำให้กลิ่นของน้ำหอมเนี่ยติดทนนานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ลอง Butterfly Thai Perfume เนี่ยก็จะรู้ชัดเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่ติดทนนานมากๆนะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบ กลิ่นด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมอาจจะแบบไม่ได้รีวิวเต็มๆสักกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าก็จะพูดคร่าวๆว่ากลิ่นนั้นเนี่ยมันเป็นกลิ่นยังไง มันเป็นกลิ่นประมาณไหนละกันนะครับ ส่วนเรื่องของการติดทนนาน protection หรือว่า sillage เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับแบรนด์นี้กับแบรนด์ Butterfly Thai Perfume เนี่ยทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ โอเคก็จะเริ่มจากกลิ่นแถวบนก่อนแล้วกันนะครับ ชื่อว่ากลิ่นของ The Legacy เนาะซึ่งผมก็ไปดูคลิปของพี่จ๊อบมาตินภูมาแล้วเนี่ย เป็นกลิ่นอูดเป็นกลิ่นมีความ floral นิดๆนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัว Butterfly Thai Perfume เนี่ยเขาก็มีชื่อกลิ่นว่า Agarwood and Benzoin ซึ่งผมได้ลองกลิ่นนั้นแล้วผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆนะครับ แต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่น The Legacy เนี่ยก็รู้สึกว่า มันเป็นกลิ่นที่มีความ upper class มันเป็นกลิ่นที่แบบ upscale ขึ้นมาจากแบรนด์ Butterfly นะครับ เป็นอูที่ใช้ง่าย เป็นอูที่แบบมีความ versatility ที่สูงมากๆ แล้วก็พี่จ๊อบเขาใช้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนแบบมีออร่า เหมือนมีคนเดินตามเลยนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าคุณได้รับคำชมแล้วก็แบบเป็นกลิ่นที่แบบน่าจะแบบดูหรูดูแพงดูแบบว่าไปงานทางการได้เลยอะแต่แต่แบบว่าก็ยังสามารถไปเดทไปฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานอะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่มีความ versatility ที่สูงมากๆนะครับ จากน้ำหอมแบรนด์ Journal เนาะแล้วก็เป็นกลิ่นอูดที่ผมมองว่า ใช้งานง่ายมากๆกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าข้างในเนี่ยเขาเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยมีจำหน่ายแบบไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างตัวตัว The Legacy เนี่ยเขาก็จะจำหน่ายแบบว่าเป็นน้ำหอมแบบ parfum เนาะขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีขนาด ร้อยมิลลิลิตร ด้วยนะครับ ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วก็มีเป็น body oil ด้วยนะครับ แล้วก็มี hand cream แล้วก็มี fabric mist นะครับ ก็เป็นน่าจะแบบเอาไว้ฉีดบนเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับ โอเค มาที่กลิ่นต่อมานะครับ ชื่อกลิ่นว่า Promise นั่นเองนะครับ กลิ่นนี้ทำให้ผมนึกถึงกลิ่นอย่าง Pomelo ในตัวแบรนด์ของ Butterfly นะครับ เพราะว่า เป็นกลิ่น Pomelo เป็นกลิ่นสดชื่น แล้วก็ base เนี่ยจะมีความแป้งๆ จะมีความเป็น อืมนึกถึงส้มโอ นึกถึงผลไม้ทั้งสวน นึกถึงส้มโอทั้งสวนเลยนะครับ แต่ว่า base เนี่ยจะมีความแป้งๆทำให้รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่มีความยูนิเซ็กซ์ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะครับอืมเป็นกลิ่นที่หอมมากๆ เป็นกลิ่นสดชื่นแบบสดชื่นมากๆนะครับ ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะต่างกับยังไงกับ ตัวแบรนด์ของ Butterfly เนาะแต่ก็รู้สึกว่าด้วยความกลิ่นที่มีความคุณภาพมากขึ้นเนี่ยผมว่าตัว Journal จะทำได้ดีมากกว่านะครับ กลิ่นต่อมานะครับชื่อว่า Charm นะครับ Charm เนี่ยจะมีความ สดชื่น แต่ว่าจะสดชื่นไปทางแบบมีความเปรี้ยวๆ มีความขมๆ มีความซ่าๆ มากกว่านะครับ แล้วก็มีความแป้งๆในช่วง base ไม่ได้แป้งเท่าตัว Promise นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ย ยังมีความสดชื่น มีความซ่าๆ อยู่ในช่วง base ด้วย ซึ่งเป็นกลิ่นที่สดชื่นพอๆกับ Promise เลย แต่ว่าถ้าคนที่ชอบกลิ่นแนว juicy ชอบแนว watery แบบผลไม้จริงๆ เนี่ยเอ่อ Promise น่าจะตอบโจทย์มากกว่า แต่ว่าถ้าคุณต้องการความ refreshing ต้องการแบบกระปรี้กระเปร่าอะไรเงี้ย เวลาฉีดไปทำงานระหว่างช่วงตอนบ่ายอะไรเงี้ย เวลาที่แบบแก้ง่วงได้อะไรเงี้ย กลิ่น Charm น่าจะเหมาะมากกว่านะครับ แล้วก็มีความสดชื่น มีความแบบ refresh คุณได้ดีมากๆนะครับ แล้วมีความ watery ของแบบว่ากลิ่นเหมือนหญ้ากลิ่นเหมือนแบบ มีความ spicy อะไรพวกนี้ของ vetiver อะไรเงี้ยของหญ้าแฝกอะไรเงี้ย ก็เป็นกลิ่นที่แบบ มีความสดชื่นมากๆกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ กลิ่นต่อมานะครับก็คือ Galanga นะครับ กลิ่นของ Journal เนี่ยก็เป็นชื่อ Galanga เนาะ ส่วน Butterfly Thai Perfume เนี่ยก็ชื่อ Galanga เหมือนกันนะครับ ซึ่งกลิ่น Galanga ในตัว Journal กับตัว Butterfly Thai Perfume เนี่ย แยกกันไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นกลิ่นที่ใกล้เคียงกันมากๆ เป็นกลิ่นที่มีความซ่า มีความอมเปรี้ยวๆ มีความ refreshing พอๆกับตัว Charm เลย แต่ว่ากลิ่นเนี้ยรู้สึกว่าจะซ่าๆ รู้สึกว่าจะแบบ refreshing มากกว่า ทำให้รู้สึกว่าแบบมีพลังงาน รู้สึกว่ามีแรงในการที่จะออกไปลุยในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยมากกว่านะครับมีความสดชื่นมากๆ มีความเปรี้ยวซ่ามากๆเลยนะครับ ผมนึกถึงแบบว่าตะไคร้นึกถึงมะนาวที่เวลาที่เราแบบ กลิ่นที่เราแบบมะนาวที่เราแบบบีบลงในอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแบบ watery เป็น juicy แบบนั้นเลยนะครับ กลิ่นต่อมานะครับเป็นกลิ่นที่ชื่อว่าแม่นาคนะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าแค่ชื่อก็unique มากๆแล้วนะครับ กลิ่นแม่นาคเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ ออกไปทาง soapy ออกไปทาง floral นะครับ แล้วก็เราใช้สบู่หอมๆ เราใช้สบู่คุณภาพ เราใช้สบู่แบบแพงๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นสบู่ที่มีความเป็นไทยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ ถ้านึกถึงภาพแม่นาคในในภาพยนตร์เนี่ยก็จะนึกถึงภาพแม่นาคในตอนที่สวยนะครับ ตอนที่คุณใหม่ดาวิกาสวยอะไรประมาณนั้นนะแบบแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นกลิ่นที่ดูแก่จนเกินไปนะครับ ผมว่ามีความเป็น feminine มากกว่า แต่ว่าไม่ได้เป็น feminine ที่ดูแก่ ไม่ได้เป็น feminine ที่ดูแบบว่า แต่ว่าเป็น feminine ที่รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงวัยทำงานได้ ฉีดไปเรียนแบบฉีดไปเรียนเด็กมัธยมเด็กนักศึกษาอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าฉีดแบบวัยทำงานอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆนะครับโอเคนะครับมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะก็ผ่านไป ห้า กลิ่นแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปดมกลิ่น ห้า กลิ่นสุดท้ายเนี่ยก็ในในตรงนี้ของเขาเนี่ยก็จะมีแบบว่าเป็น Duo Collection ของเขานะครับว่าซื้อกลิ่นนี้กับกลิ่นนี้เนี่ยจะราคา พันแปดร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นแบบ Parfum แล้วก็เป็นแบบ Eau de Toilette คู่กันนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะมี สาม เซตด้วยกันครับ ก็คือ The Legacy Parfum สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ Promise อี ดี ที สิบห้า มิลเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น The Legacy นะครับ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น Eau de Toilette นะครับ ก็อย่างเซตแรกเนี่ยก็จะเป็น Promise เนาะอย่างเซตที่สองเนี่ยก็จะเป็น Charm นะครับ แล้วก็เซตที่สามเนี่ยก็จะเป็น Mango Sticky Rice นะครับ ซึ่ง ทั้ง สอง ตัวที่คุณจะได้เนี่ยใน Duo Collection เนี่ยก็จะเป็น สิบห้า มิลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น Parfum Collection นะครับ ซึ่งทั้งหมด สิบ กลิ่นด้วยกันในขนาด สอง มิลนะครับ ก็เป็นราคาอยู่ที่ พันสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็เป็นเซตที่พี่จ๊อบมานินภูเขาได้ทำรีวิวไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า คราวนี้เนี่ยผมตอนแรกเนี่ยผมก็อาจจะซื้อตัวเซตตัวนี้นะครับ แต่ว่าเขาให้เป็นแบบนี้มาแทน เพราะว่าแบบมันน่าจะได้ลองกลิ่นที่แบบว่าถ้ากลิ่นไหนคุณชอบคุณก็สามารถซื้อได้เลยอะไรเงี้ยเพราะว่า เออไม่จำเป็นต้องลองแบบไปซื้อแบบเซตแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าถ้าใครที่แบบอยากจะได้แบบนี้อยากจะได้โบรชัวร์แบบนี้ก็ไปติดต่อทางแบรนด์เขาได้เลย แต่ว่าถ้าแบบอยากจะซื้อจริงๆ ก็มีช่องทางการซื้อหลายที่มากๆครับ อย่างเช่นตัวเว็บไซต์ หรือว่าใน Facebook Page ของเขาหรือว่าใน ไลน์ ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ โอเค มาต่อกันที่กลิ่นที่ หก นะครับ กลิ่นของชื่อว่ากุมารครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่าเนาะแต่ว่าเอ่อน่าจะเป็นชื่อกุมารนะครับ กลิ่นกุมารเนี่ยมันจะนึกผมทำให้ผมนึกถึงกลิ่น ตัวหนึ่งของ Butterfly เหมือนกันที่จะเป็นกลิ่นแบบ floral มี oud อะไรเงี้ย ซึ่งผมจำชื่อของ Butterfly ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเป็นกลิ่นประมาณนั้นนะครับ เป็นกลิ่น floral เป็นกลิ่น oud มีความ soapy เล็กๆน้อยๆนะครับทำให้เป็น oud ที่แบบใช้งานง่ายมากๆ เป็น oud ที่มีความสะอาดมากกว่าตัวเพราะเออมากกว่าตัว The Legacy นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยถ้า The Legacy เนี่ยเป็น oud ในฉบับผู้ชายเนี่ยกลิ่นอย่างกุมารเนี่ยจะเป็น oud ในฉบับของผู้หญิงเลย เพราะว่าจะมีความ floral จะมีความเป็น rose จะมีความเป็น oud ที่ละมุนมากๆนะครับอืมแต่ว่าผู้ชายผมว่ามันยังใช้ได้อยู่เป็นแบบผู้หญิงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผู้ชายประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแต่ว่าถ้าตัว The Legacy หญิงเนี่ยก็ผู้ชายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผู้หญิงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับโอเค มาต่อกันที่อีกกลิ่นหนึ่งที่มีความ unique ไม่แพ้กันเลยนะครับนั่นก็คือ Mango Sticky Rice นะครับหรือว่าข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองนะครับโหนึกถึงข้าวเหนียวมะม่วงมากๆนะครับ มีความเป็นมะม่วง มีความเป็นข้าวเหนียว มีความเป็นกะทิ มีความเป็นแบบว่า floral note ที่แบบมีความเป็นรู้สึกว่าเป็นแบบใบใบตองอะไรพวกนี้ด้วยครับ แล้วก็มีกลิ่นที่แบบให้ความหวานที่แบบไม่ได้หวานจนเกินไป ไม่ได้หวานแรง ไม่ได้หวานฉุน ไม่ได้หวานแบบ sharp จนเกินไปนะ เป็นหวานที่ละมุนด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่ธรรมชาติ เป็นกลิ่นที่หอม เป็นกลิ่นมะพร้าว เป็นกลิ่นกะทิ เป็นกลิ่น floral เป็นกลิ่นข้าวเหนียว เป็นกลิ่นมะม่วงที่สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบดมแล้วผมอยากกินเลยครับ อยากกินกระดาษใบนี้เลย แล้วก็แบบอยากได้กลิ่นนี้มากๆนะครับ ไม่แน่ว่าจะอาจจะซื้อกลิ่นนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยผมเท่าที่ดมมาช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบอยู่สองกลิ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาบอกช่วงท้ายแล้วกันนะว่าผมชอบกลิ่นไหนกันบ้างนะครับ โอเค กลิ่นต่อมาก็คือชื่อกลิ่น First Love นะครับ กลิ่นนี้จะมีความเป็น floral บวกกับ fruity ที่ละมุนมากๆ เป็นกลิ่นที่แบบลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็มีความเป็น feminine ผมว่าสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ เราไปเดทกับแฟนในสวนดอกไม้หรือว่าสวนที่มีความเป็นทุ่งดอกไม้อะไรประมาณนั้นอยู่นะครับ แล้วก็เป็นสวนดอกไม้ที่มีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ มีความ floral มากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเป็นแบบเดทแรกหรือว่าเป็น first love เป็นรักแรกพบได้เลยประมาณนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่แบบมีความเป็นผู้หญิงที่แบบดูน่ารักดูสวยมากๆ คนหนึ่งเลยนะครับ มีความสดชื่นเล็กๆน้อยๆนะครับ มีความสดชื่นแบบ citrus เล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกลิ่น floral เป็นกลิ่น fruity นะครับ ต่อมานะครับชื่อกลิ่นว่า Garland นะครับ กลิ่น Garland เนี่ยจะมีความเป็น citrus นะครับ แล้วก็ตามด้วย floral นะครับ กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ยูนิเซ็กซ์มากๆกลิ่นหนึ่งนะครับ ไม่ได้ผู้หญิงจ๋าแล้วก็ไม่ได้ผู้ชายจ๋านะครับ เป็นกลิ่นที่แบบลงตัวมากๆ ระหว่างผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับ ฉีดได้ทุกวันมีความ versatility ที่สูงมากๆกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ ให้ความสดชื่นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความ floral มีความใช้งานง่ายๆอยู่เช่นกันนะครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ชื่อว่ากาสลองนั่นเองนะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมจะได้กลิ่นของ fruity เป็นหลักนะครับ กลิ่น fruity กลิ่น floral เป็นหลักเลยนะครับ มีความอมเปรี้ยวๆอมขมๆนิดหน่อยทำให้กลิ่นเนี่ยมีความ complex มากขึ้นนะครับ แล้วก็นึกถึง floral แบบดอกไม้นานาชนิดเลยดอกไม้แบบเต็มทุ่งไปเลยนะครับ ดอกไม้เยอะมากๆพอสมควรกับกลิ่นของ First Love แต่ว่าจะเป็นอีกแนวหนึ่งกลิ่นนี้จะมีความ floral ที่มากกว่าไม่ได้สดชื่นแบบตัว First Love อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็น floral เป็นหลักแล้วก็เป็นกลิ่นที่ผู้หญิงมากผู้หญิงแบบผู้หญิงเลยนะครับ กลิ่นนี้นะเป็นผู้หญิงที่สวยพอๆกับกลิ่นของ First Love เลย แต่ว่าอยู่ที่คุณชอบแล้วกันเพราะว่าตัว First Love เนี่ยจะมีความสดชื่นอยู่บ้างนะครับ จะแบบมีความสดชื่น มีความเป็น floral มีความเป็น fruity อะไรเงี้ยแต่ว่ากลิ่นอย่างกาสลองเนี่ยจะมีความเป็น floral ซะเป็นหลักแต่แบบไม่ได้สดชื่นเท่าตัว First Love นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็น สิบ กลิ่นนะครับจากแบรนด์ Journal นะครับที่ผมมาแชร์ในวันนี้เนาะซึ่งถ้าถามผมเนี่ยว่าตอนนี้ผมชอบกลิ่นไหนบ้างเนี่ยผมบอกตรงๆได้เลยว่าผมชอบอยู่ สอง กลิ่นนะครับนั่นก็คือ The Legacy เนาะแล้วก็กลิ่นของ Mango Sticky Rice นะครับอาจจะเป็น สอง กลิ่นที่ผมแบบอยากจะซื้อตัว Duo Collection มามาลองเลยนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าแบบตัว The Legacy อย่างเงี้ยเราได้ Parfum เนาะแต่ว่าถ้าตัวแบบ Mango Sticky Rice อย่างเงี้ยเราได้ตัว Eau de Toilette มาซึ่งไม่แน่ใจว่าการติดทนนานมันจะแบบต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่าตัว Eau de Toilette เนี่ยเป็น alcohol base ด้วยซึ่งกลิ่นมันน่าจะไม่ได้เข้มข้นเท่าตัว Parfum อยู่แล้วแหละแต่ว่าในเรื่องของการติดทนนานผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะติดทนนานมากน้อยกว่าแบบมากกันแค่ไหนนะครับก็ต้องรอติดตามแล้วก็รอดูคลิปของผมได้เลยนะครับเพราะว่าว่าผมเนี่ยจะนำตัวไหนมารีวิวนะครับจากแบรนด์ของ Journal นั่นเองนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าเคยลองแบรนด์อย่าง Journal ไหมเลยครับหรือว่าเคยลองแบรนด์ Butterfly Thai Perfume กลิ่นไหนบ้างก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยทิ้งตัว Facebook Page ของแบรนด์ Journal ไว้แล้วนะครับตรง description ด้านล่างนะครับสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ